จับขึ้นมาเรื่องเฮออยู่
โอ้โห บักเอฟไง
คือไข่งาไว้ มันเต้นนี่เบิดเลยบ่
โอ้ย ปลาจะถอย
อ้าวเก็บเก็บเก็บ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Pheng Banna คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องลงมาบึง ลงมาหาปลาน้ำบกแห้งเลย ปลามันจักสิมีหรือบ่แหละเพราะว่าบางเมื่อวานนี่คนเอาหลายเลย หมูเอาเบิดเอาจึงลงมา <laughs> ช่วงนี้ประมาณบางสามโมงพี่น้อง กำลังสิฮอดสี่โมงแล้ว สิลงมาหาไหลเบิ่งนำมานี่มันสิมีปลาแหลนบ่ ตามธรรมดานี่มันน่าจะบ่เบิดดอก เฮาสิเลาะหาเบิ่งนำมันนี่แหละ ย้านว่าพอได้กินได้ป่นแรงนะ คันว่ามันบ่มีเราจึงเลาะขึ้นแถวเทิง เลาะหาเบิ่งแถวนี้ก่อนนะ หญ้าก็ตายในน้ำบกนะ ขนาดพวก หญ้านี่นี่ยังบ่อยากยั่งเลยนี่ ผือนี่ พวกเป็นเส้นนี่นี่นี่ เซ็ตเบิดเลย แน่ โอ้ ปลาดุกใหญ่เดี๋ยวปลาดุกใหญ่ คุณน่ะ โอ้ หมาน มันปลาเอฟใหญ่เลยพี่น้อง เรื่องกระเบิ่มเลย ปอโถ โยโยโยโอ้ แม่ไข่ได้นี่ โอ้เสียว เรียวบ่ถือ นี่ จับขึ้นมาเรื่องเฮออยู่ เสียงดังปล่อย โอ้ตัวไข่มันไหนหลี ปลาดุกแม่ไข่ ปลาดุกจากธรรมชาติครับบนปลาดุก พันธุ์ได้ มัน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  ปลายังบุยในหลุมของต้นใหญ่ ถือได้ถือจม คือชอนแต่ หลุมกระเทิง
จักน้ำลายแล้วของ
โอ้ยเมื่อยน้ำคนเลย
โอ้ยมันหนักน้ำ
อืม
ฮันเด้
อ่าซื้อเลยกันนะ
โอ้ตัวเดียวโอ้สอง
สองหก
ไปไหมเมื่อแห่
โอ้หวานแห้งไม่เป็น
อย่าคือ ได้สองทุกคน สองโตปลาปาก มันแล่นกินนี่ ตอนนี้ก็ปลาปากน้อย เอ๊ะ หมอนี่อยากไปนะหมอนี่ บ่ได้ ถึกบ่ ทางนั้นเพิ่นก็มาสอน บอกแล้วอย่าสอนแต่เทิงลงลุม โอ้เด้ปลาซิวฮะ นี่นับบอกแล้วนี่อ๋อตัวผู้ ถึกหมูมัน อ๋อโธ่หัวขาวอยู่ป้าโธ่โห บักเอฟใหญ่
มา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 
ออกบ่
อันเนี้ยบอก
อ้าวออกตัวใหญ่ออก
อ๋อถูกลายลี่
ตัวใหญ่ออก
เนาะ
ตัวใหญ่ออกตัวตามแหออก
เต้นดงหันเด้ อ๋อจะเหลือ
เต็มเผา
เต็มเผาเลย
ตัวใหญ่ออก เต็มเผาเลยพี่น้อง ใจของสิบปลายกันบ่ กายมันเถือกระซาวนี่แหละปลาใหญ่ออก บุยโลด กินแถวตึกนี่แหละ แล้วก็ลงมากินแถว มันฮ้อนนะมันแล่นเข้ามาหากิน พวกเหยื่อพวกยางแทนนี่แหละ ยามแรงนี่ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน สิได้บ่ซาวนี่ มีแต่ปลาปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้หกมีแต่ตัวพอดีปิ้งเลยทุกคนเลย เจ็ด แปด เก้า โอ้บาทเดียวม่วนเลยทุกคน สิบ ถือเป็นหมู่ได้สิบเอ็ดโตทุกคนเลย มานอยู่ เราขึ้นมาแถวเทิงเลย โอ้ยตึกบ่ทันมันเนาะ เดี๋ยว โอ้สองฉบาทนี่พอกินเลยได้นี่ ได้ปลาใหญ่ขนาดนี้ มุมนี้น่าจะได้ ที่ผัวกับที่แฮเมียกับที่แฮ คือของอันนี้ สงสัยมันออกหมดแล้ว เอ้าตอนยังคันอยู่ตัวหนึ่ง
เอ๊ะหาได้ ทั้งนั้นก็มี
มันก็จะดักเอาปลาทุกคน ได้ป่ะท่านแม่ บ่เห็นบ่
สะดุ้งก็ได้ทำนั่นแล้ว
ค่ำๆนี่ถือบ่
จังหวะนี้แล้ว สะดุ้งถือถือ
ได้อยู่กี่นี่ เนี่ย สะดุ้งที่ใช่บ่เนี่ย
แม่น
เออ เงาดูเจ้าน่ะ เหมือนเต็มสะดุ้งเลยบ่ฮะ
โอ้ยต้ม
ปลาพวกปลาสอยเนาะ
ก็ได้เอาพันก็ได้เห็นไหม
โอ้ถี่คักอะไรนี่
ที่นะสะดุ้ง
คือไข่งาไว้ มันเต้นนี่เบิดเลยบ่
โอ้ย ปลาจะเฉยนั้น มันแล้วของ จะได้ใส่สบายมาใครนะ
ไปเดี๋ยวเราเลาะขึ้นไปแถวเทิงทุกคน ทางนากระสอนนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแถวเทิงทุกคนเราไปแถวนาเฮาแถวลูกป้าให้กระเจ้าตึกสะดุ้งนะบ่อยากกวนกระเจ้า ถืออยู่บ่ แล เชิงหัวคักแท้อันนี้นะ รอเอาปลานะ
ปลาเตะ
โอ้ถืออยู่เลยทุกคน อ้าวเก็บเก็บเก็บ
อ้ายนี่มัน
โอ้
เจ้าอย่าถ่ายมาแล้วอยากอายคือบ่ได้ปลา
เขาเนี่ยอายถ่ายมาหลาย
เอาได้ไหม
ได้อยู่บ่ติดแห
ถือบัตรเดียวนั่นแหละสิบปลาย
อืม
คำนี้ให้ถือกว่านี้บ่
แต่ว่า
โอ้ ถืออยู่แล้วนี่นะ คือลงมาคำแท้
อืมนางว่าสิเฮา นางมันตะบะ
โอ้ทงบักใหญ่เลยมาแตะบ้านเลยนี่นะ
เด้บันพอพายบันลง
เออ ไปแถวเทิงก่อน
อืม
บ่จะกวนชุบเจ้า <laughs> เป็นยังไงทั้งเทิงโอเคอยู่บ่ ถืออยู่นะ ถืออยู่ นี่อยู่ได้แถวหลุม มันกันชอนได้เลย
เออ
สองสองสอง
แพ้ไล่ชดพร้อมบ่ฮะ
อืมโอเคโอเคได้แมนแหละ
บาดมันสิดังเนาะ
ปลาปลาเก้งทุกคน
งมมานะ
บ่แล้ว
ทึกโลด บ่มีไม้นะทึก
จักเลยเด้อ <laughs> มาอยู่ด้วยนะบูได้
แล้วเจ้าถิ่นนะนะบ่จักบ่มีไม้บ่มีไม้
เจ้าถิ่นก็ยังตอกไปเลยได้เจ้าถิ่นก็ได้
อืม ลงแต่เฮิงแล้ว
โอ้นะ ถ้าก็ลงมาของใดนี่
ลงแล้วไหม ทึกแห่ไล่ชดมันก็คักอยู่แล้ว
ปรากฏ
ใช่ครับ
ฮะ
พอชลาบ่เดินลงมา
แล้วยังบ่เลิกเวียกเด้
โอ้
ปรากฏทุกคนปรากฏน้อย
โอ้ ไล่สดไปนำเนาะ
ถึกบาทเดียวนั่นสิบปลาย
ไม่ใช่
อยู่หลุมมันจ่อยแม่ ที่มันถึกบ่อนมัน
แล้วเลยบ่ ฮะ
ที่มันถึกบ่อนมัน
เออก็จะได้อยู่บ่ก็จะได้ย่อสะดุ้งอ่ะ
ได้แล้วก็จะดุงถี่นะ
ปลากระบอกบ่
ปสวยนะ ทำ
โอ้
นิ้วก้อยนิ้วชี้จังไป
อ๋อลงเบิดเลยเนาะน้ำ บอกว่าไม่มี
บ่มีไปได้ดอกแถวนี้นะ
แม่นบ่
บัดเดียวกับมานเลยเนาะ
มานมานมาน
โอ้ปลาปากนี่แหละเฮาได้กินเนี่ย
นี่นะ
อืม
ปากน้อย
ปลาปากหลายเนาะช่วงนี้
เออ
ผู้เขาตึกเลาะขึ้นไปแต่ผู้
เออฮะ
เขาตึกเลาะขึ้นไปแต่ผู้
เลาะขึ้นไปพุทธ
อืมขึ้นไปเฮานาผู้
อืม
อืม พอปลาในคำเลยทุกคน
ประมาณแต่ว่าแสนน้อย
ตกใจเบิดห่าวขึ้นมากินนี่ นี่
เออเลยติ
มันจะออกเหลืองๆจักเหลืองๆชมๆ นี่ กำลังมีหนวดหน่อยหนึ่ง ตึกในมองกันข้างกกเสียวนี่แหละทุกคน
อยู่เงา
โอ้ไปผ่านลงในหันก็ไม่ลายแล้ว
ฮะ ไปเฮ็ดกิจยางหลวงปู่ที่ผมบ่ได้ไปไส ไปบ่ ว่าแล้วนะยางตัวเองไปเนี่ย
ว้าว ที่ของหัว
เออเลี้ยงวัว
อืม ไปอยากไปอยู่
อืม
มาเผางัวงัวควายมันหลาย
ไปเฮ็ดกิจยางหลวงปู่ ไปเกิดอาทิตย์หนึ่งเนาะ เงินนั่น เขาลงในมือละแสนสองแสนสี่ห้าแสนจะติดไว้
เออ
แต่ต้องเปอร์เซ็นต์ให้เขาได้
ไปเอามาเนี่ย ฮะ
ติดต้องเปอร์เซ็นต์ให้เขาได้
นี่ก็
ติดเปอร์เซ็นต์นะติด
ไม่ได้บุคคลใจ
หน้าเขียวนั่น ติด บ่ให้มันตายได้
อืม
มันตายก็เขาก็
เท่าไหร่ฮักออกในหัน
บ่ได้หักแล้วเขาหนับไปเลยแล้วปีหน้าเขาก็บ่อยากเอา
อืม
เขาติดเปอร์เซ็นต์แล้วปีหน้าเขาก็ฮ้อง
เออแบบว่า
เขาฮู้ว่าเขามีฝีมือเนี่ย
หารร้อยซะเนาะ
เออติดใช้ก็ได้ แต่เขาว่าเออผู้นั้นเด้อติดคัก
อืม
อ้ายไปนี่แหละ เขาว่าครับครับเขาว่าเออ
อืมอืม
แม่นของเขาแล้วไป เขาก็ว่า
อืม
เขาก็จะห้อง
เขาถือกัน
เพิ่งเอาทางเลย เอ้าออกมาแล้ว โอ้
จังสัตว์บุย
ฮะ
ป้าจังสัตว์บุยบุยว่าป้า
ปลาแล้ว
ป้า
ย่านแต่มันเกาะไม้มันบ่ถือ โอ้ ไม้แกะปลูกมาตำหลังนี่
ไปวานงุ้มมันได้
เดี๋ยวจะถือปลา โอ้
วานงุ้มมันได้ค่าเวลา
ไม้มันคือห้องอยู่แต่ข้างกู
คือกันเด้อ โบราณ ปลาพอกอยู่เทิง โอ้ปลาพอกในป่า
ปลามันไปทำออกจากป่า โอ้
เบิ้ง
มันพอกมันขาดโอ้ย ขาดอีกโอ้
เบิ้ง
โอ้ยอยู่ตรงนี้ พลาดมาได้บ่เคยพลาดหรอก โอ้เผากันหันแล้ว อืม คือ
โอ้ยปลาดุก โอ้ย
ถือปลากับยัง
ตึกไก่
ดูมีปรากฏ
คือบ่
บ่บ่บ่เห็นไรถือได้ได้นี่ทำไม
โธ่
ทำไมฮื้อ แหฮื้อ
แล่ มาบ่หันคือบ่มีไม้นี่
โยน้ำมากไหลมาเลย
ปาดโธ่ โอ้ยงมเอาบ่ไหว
งมมันจะได้ปลา
ยามมันบกเอาเอาเอา เอามองได้เนาะมาลาย
ฮะ
ยามมันบก
เออตางเขา
คือจะขักปะโถ สามเซนเนาะ
ใส่แหดีๆก็ กดที่งมก็ได้ เริ่มเล่นเขาเข้า คิดบ่ได้บ่ พออยู่นะ
ฮะ
พอบ่
มันบ่พอสมบัตินี่ ชูนหักไม้มันหลายโพด
บริจาค
เออใส่ชะเทิงกันเลย โอ้ ปลาลายนะปลา
ปลาปลาหนามนี้
อุ้ย อุ้ยยังบ่ทันยังบ่ทัน
ปลาใหญ่บ่
ประมาณสามแขนนี่
โอ้ปลาอย่างเนาะ
จักเดี๋ยวคือปลาดุกแน่
โอ้ จะได้งมน้ำโตไปจ้ะ
อืมปลาคอเอ้าออกขักหลีบาทนี่
ออกอะไร โอ้ย
โอ้ย
เอาไปได้ก็ออกหักอะไร
ออกขักหลีบาดดิ
เออ
ปลาคอพี่น้องสามแขนนี่
มันไม่ คือปลาไม่ใช่
โอ้ยออกขักหลีบาทนี่
เลิกบอกเลิกนี้
ปลาโถ
ฮะ
สุดยอด
เป็นไงนี่นะ
เออเลิกได้
เลิกนี้แล้วก็ลงแล้วยันมันน้อย
รีบหัว
เออ
ขึ้นจักได้เลยนี่ประมาณที่เพียงเอิกหรือว่าเพียงคอนี่แหละ
เคยคุดมันก็คุดลงเลย
เออมันเคยคุดได้นะฮะน่ะ
ได้บ่ปลาตัวใหญ่
เอาขึ้นไปทางนั้นได้ปลา ในตัวหนึ่ง
อืม
สามสี่สามสี่นิ้วนี่แหละ ไม่มันลาย เอาไปเลยมุกกินบ่
เออ ปลาแดกจะให้นะ
<laughs>
ปลาในโน่น คนขายปลาสลิด
โอ้ขยามมันลงนะให้คิดตึกมวนเนาะสะดุ้งทีใช่ไหม เฮ้ยผูกคอก อ๋อเฮ็ดโอ้ พอได้แล้วมันมืดเลย
เหลือ
หยัดเขาไม่ได้หยัดเขาป่าแยงขาดเด้อ โอ้มีแต่พวกปลาสอยเนาะ มืออื่นมาอีกบ่นี่
มัน
ว่าแล้วก็สิบ่เมื่อย
บ่มี
เมื่อยนี่ <laughs> เมื่อยแล้วหาปลา
เมื่อยอยู่บ่ นี่ดิ
นี่แค่นี้
หายเอาใจงา
นี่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 แหละ
โอ้ทุ
ปลานี่
มีแต่ปลาสอยเนาะหลายนี่
นี่ว่าปลา
เอาเบิดมือ
จัด เมื่อมาแรงฉันสีนอน
ใกล้เบิดมือ
พูดพูดไปเยอะ
ไปเป็นมือลงมาจากเถื่อเลย
เดียว
เต็มของเลยนะนี่ทุกคน ของน้อยๆเอาของใหญ่ๆแน่ อย่าหนักแอวเลย
นั่งเอวกูก็บ่ห้ากูก็ย่อจะกู
อ๋อยามันบ่ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งกันคุกแล้วนี่ กระถางน้อยแล้วนี่ เห็ดปลาแดกเบิดบนนี่นะ
มาจักแนวเห็ดเมื่อจะเห็ดหยังไปก็ได้อย่างเดียว
ว่ากุ้งกระไรเนาะ ใส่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  เกือบเต็มกระถาง เดี๋ยวผมคนงานเขาก่อนพี่น้อง โธ่ อะไรอะไรเติบอยู่แล้วนี่ นี่ปลาในเขาก็ได้ ปลาในคำถึกปลาในเนี่ยเขาจนตกตกใจเลยนะ โอ้ ได้ประมาณหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยตีนช้างนะ ลูกใหญ่อันนี้ก็ ถือตอนอยู่หลุมนี่แหละ มีแต่ปลาปากในโตงามปลาปากปลาเกง ได้อยู่ สองโล สองสามโลนี่แหละ ฮะมันมันมัน ไปพี่น้องบัดนี้ ผู้เขาเจ้าสอนก็ได้อยู่ผู้เขาเจ้ามา ยอสะดุ้งก็ได้อยู่แต่พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันกำลังเริ่มลดลง อื่นน้ำน่าจะลดลงหลายนะ ฮะ ยานี่ ไปเอางัวเข่านี่งัวถ่าเลยนี่ ขึ้นไปเทิงเลยได ขึ้นไปเทิงเลย บ่แล้วนี่นี่นะนี่ เออ บ่แล้ว อยู่ในเทิงนี่ ไปไปไป ได้หลายอยู่บ่ ได้พอหีบอยู่หรอวะ ได้พอปิ้งอยู่หรอวะ ไปอ้ายเพิ่นก็ได้พอหีบอยู่ ฮะ มนุษย์หัง เอามาหากับพอได้อยู่ได้กินพอได้กินแรงไง ป้าน่ะเล่นร้ายแต่ว่ามัน เข้าป่า พี่น้องเลย เดี๋ยวไปเอางัวเขาก่อนพี่น้องงัวมันถ่าพระเจ้าเลยแหละอันนี้ ได้ยินเสียงหลานได้ยินพอว่าว่าหลานมาหาว่ะจะอยู่น้ำไผ่แล้ว คันพอเพิ่นบอกมาเอาเมื่ออี พอตอนเพิ่นมาหาเฮานะ พอเมื่อ เมื่อบ้านนะ ตอนหลานมาหานะ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยว พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเผื่อแตกเผื่อแตนไปเลยนี่ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย